ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Thunder Rain Review ช่องของเราคือพื้นที่สำหรับคนรักรถตัวจริง ที่เราจะพาคุณไปเจาะลึกยานยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถ เอส ยู วี รถไฟฟ้าหรือรถแนวคอนเซปต์ล้ำอนาคตวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถกระบะที่ได้รับความสนใจอย่างมากในปีนี้ นั่นก็คือ Mitsubishi Triton รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งถือเป็นอีกก้าวสำคัญของ Mitsubishi ในตลาดรถกระบะระดับโลก โดยเฉพาะในตลาดเอเชียและประเทศไทย Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบหก มาพร้อมการออกแบบที่ดุดันแข็งแกร่งและทันสมัยมากขึ้นรูปลักษณ์ภายนอกได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิด Dynamic Shield ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi ด้านหน้ามีกระจังขนาดใหญ่ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์คมชัดพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ที่ช่วยเพิ่มความทันสมัยและความปลอดภัยในทุกสภาพแสง ตัวถังดูบึกบึนมากขึ้นซุ้มล้อขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกพร้อมลุยทุกเส้นทาง ในขณะที่เส้นสายด้านข้างยังคงความสปอร์ตและลงตัว เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและการขับขี่แบบออฟโรด ด้านหลังของ Triton สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูแข็งแรงและทันสมัย ไฟท้าย แอล อี ดี รูปทรงใหม่ช่วยเพิ่มการมองเห็นในเวลากลางคืน กระบะท้ายมีความจุมากขึ้นรองรับการบรรทุกหนักได้ดีเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และการเดินทางผจญภัย ตัวรถมีการปรับปรุงแอโรไดนามิกเพื่อช่วยลดแรงต้านลม ทำให้การขับขี่ที่ความเร็วสูงมีความนิ่งและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบหก ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุด ห้องโดยสารถูกออกแบบให้มีความพรีเมียมมากขึ้น วัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงเบาะนั่งให้ความสบายรองรับสรีระได้ดีเหมาะสำหรับการเดินทางไกลแผงคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัล ช่วยให้ผู้ขับขี่เข้าถึงข้อมูลต่างๆได้ง่ายและชัดเจน ในด้านสมรรถนะ Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ทั้งในเรื่องพละกำลังและความประหยัดน้ำมัน มีการปรับปรุงแรงบิดให้เหมาะกับการบรรทุกและการลากจูง ระบบเกียร์อัตโนมัติและเกียร์ธรรมดาได้รับการปรับจูนให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อยังคงเป็นจุดเด่นของ Triton ทำให้รถสามารถรับมือกับเส้นทางออฟโรดได้อย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นทางโคลนทางหินหรือทางลาดชัน ช่วงล่างของ Triton รุ่นใหม่ได้รับการพัฒนาให้สมดุลระหว่างความนุ่มสบายและความแข็งแรง โครงสร้างตัวถังใหม่ช่วยเพิ่มความทนทานและความปลอดภัยในการขับขี่ การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำขึ้นทำให้ขับง่ายทั้งในเมืองและนอกเมือง ระบบเบรกได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพสูง รองรับการใช้งานหนักได้ดี ในด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบเตือนการชนระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับมุมอับสายตา และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาฟีเจอร์เหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจและความปลอดภัยในการขับขี่ในทุกสถานการณ์ โดยรวมแล้ว Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบหก ถือเป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและความคุ้มค่าเหมาะสำหรับทั้งผู้ใช้งานทั่วไป เจ้าของธุรกิจและสายลุยที่ชื่นชอบการผจญภัยด้วยการพัฒนาที่รอบด้านทำให้ Triton รุ่นนี้มีศักยภาพในการแข่งขันกับคู่แข่งในตลาดได้อย่างสบาย หากคุณชอบรีวิวรถแบบเจาะลึกอัปเดตรถใหม่ก่อนใครและเนื้อหาคุณภาพเกี่ยวกับยานยนต์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามช่อง Thunder Rain Review เพื่อไม่พลาดคลิปรถใหม่ๆที่เรานำมาฝากคุณในทุกสัปดาห์ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในวิดีโอถัดไปครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Thunder Rain Review ช่องของเราคือพื้นที่สำหรับคนรักรถตัวจริง ที่เราจะพาคุณไปเจาะลึกยานยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถ เอส ยู วี รถไฟฟ้าหรือรถแนวคอนเซปต์ล้ำอนาคตวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถกระบะที่ได้รับความสนใจอย่างมากในปีนี้ นั่นก็คือ Mitsubishi Triton รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งถือเป็นอีกก้าวสำคัญของ Mitsubishi ในตลาดรถกระบะระดับโลก โดยเฉพาะในตลาดเอเชียและประเทศไทย Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบหก มาพร้อมการออกแบบที่ดุดันแข็งแกร่งและทันสมัยมากขึ้นรูปลักษณ์ภายนอกได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิด Dynamic Shield ที่